ล็อกอินผ่าน PC ทุกวัน ได้ไอเทมเจ๋งๆทุกวัน กับโปรโมชั่นดีๆเพื่อคุณ หรือจะซื้อแพ็กเกจแบบจัดเต็ม ก็ได้รางวัลพิเศษที่ไม่เหมือนใคร กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลยยางจักรยานยนต์ไมตัสมาตรฐานระดับโลก ทนทุกการใช้งานให้คุณขับขี่ได้ปลอดภัย มั่นใจได้เพราะถูกใช้ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกหลายรายการ ทั้งแรลลี่ดาก้า AMA Supercross FIM Speedway กรันเป็นต้น สั่งซื้อยางคุณภาพไมตัสกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ มาลูกนี้ชอสองโมงเข้าไปแล้วครับ 3-1 ของบรูโน่ เฟอร์นันเดส go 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 บรูโน่เลี้ยงตีวงมาบรูโน่ไถไปบรูโน่มุดไปมุดไปถึงมาหักมาสกอตยิงแล้วก็ติดเซฟพี่วาวซ้ำได้แล้วพี่วาวยิงได้แล้ว 4-1 ของพี่วาวเวกฮอร์นี่ครับความพยายามอยู่ที่ไหนครับ ความสำเร็จอยู่ที่นั่นแมนยูไนเต็ด เปิดบ้านชนะเบติสไปหล่อๆ 4-1 วันนี้ประตู 4 ลูกของยูไนเต็ดเกิดจาก แรชฟอร์ดนาทีที่ 6 นะครับ อันโตนี่นาที 52 บรูโน่นาที 58 แล้วก็ปิดท้ายด้วยวาไวคอมนาที 82 นะครับ ส่วนตีเสมอของเบติสช่วงท้ายครึ่งแรกจากโยเซ่เปเรส ยิงเสียบมุมเข้าไปก็เป็นประตูเดียวของเบติสในเกมนี้ครับ เกินคาดผมนะ ผมว่าเบติสเป็นทีมที่เหนียวทีมหนึ่งนะครับ แต่ว่า เทนฮากเหมือนแบบไอการที่เขาให้ลูกทีมไม่นั่งดู full match highlight อะไรที่โดนลิเวอร์พูลยำใหญ่แต่มันวิ่งดีเป็นม้าเลยผมว่าวันนี้วิ่งกันเยอะมาก คนวิ่งเยอะมากต้องยอมรับว่าแรงกระหายแรงกระตุ้น มันกลับมาจริงๆเว้ยผมสำหรับผมคือเกินคาดเลยว่า ชนะเบติสที่เหนียวเหนียวในลาลิก้าสเปน 4-1 คุณจำได้เราเคยเจอเซบีย่าเจอบียาร์เรอัลเจอโซซิดัดเจอทีมสเปนบาร์เซโลนายากหลายๆเกมครับ แต่วันนี้เราชนะทีมจากสเปนที่เป็นลาลิก้าเนี่ย 4-1 ทุกคนนัดแนวทาฟอร์ด จุดที่ 2 ใครรออยู่ พิมพ์ 29 ให้ไอ้แมงมุมทุกคน ตัวเปลี่ยนเกมครับ แบ็คขวา ไม่มีแล้วจ่ายเสียไม่มีแล้วแกะ pressing ไม่ได้ไม่มีแล้วเสียบอลลื่นๆขวาลื่นๆผ่านตลอดโดยไอ้แมงมุมบิซาก้าครับ ดาวโลตัวนี้เอาไปทิ้งก่อนเอาไปพักก่อนไปนั่งดูเพื่อนก่อน นะ ให้ดูบิซาก้าเล่น วารานสบายเลยครับเซตบอลทุกคนจะจำฟอร์มของบิซาก้าในเกมนี้ไว้ และเทนฮากคงเห็นเต็มตาแล้วว่าแมงมุมมันเชื่อมกับตัวนี้ได้เชื่อมกับปีกได้ครับ คุณต้องใช้ก่อนและเกมรับนี่เนียนกริป ถ้าจะมีจังหวะท้ายเกมบางที่มีเอเวเนซุสขึ้นมาขึงมุมทางฝั่งซ้ายอยู่พักหนึ่งที่เหลือเนี่ยลื่นปื๊ดแล้วมันรู้จังหวะกับบูโน่รู้จังหวะกับ วารานในการขึ้นเกมรู้จังหวะกับปีกรู้จังหวะกับการเชื่อมเกมแล้วขึ้นไปเปิดได้ตั้งหลายครั้ง นะครับ อย่าบอกว่าบิซาก้าเกมลุกไม่ดีเกมลุกเขาพัฒนาขึ้นแก้เกมจุดแรกที่เทนฮากทำให้เห็นแล้วยอดเยี่ยมมาก แล้วทำให้เกมทางขวามันแบบลื่นปื๊ดเลยนะส่วน ผมยอมรับว่าครึ่งหลังเนี่ยนอกเหนือจากวิซาก้าแล้วเราเก็บบอล2มาได้ดีมากด้วยทุกคน บอล2กลับมาครองได้เกือบตลอดอะคือ ครึ่งหลังถ้าไม่นับจังหวะหม่งเบาๆลูกหนึ่งที่พี่เดรับเบาๆตอนประมาณที่80นั่นคือช็อตเดียวมั้งที่เบติสได้จบสกอร์ครับเพราะฉะนั้นผมว่าคุณต้องให้เครดิตเทนฮากในการแก้เกมมันผมพูดเรียงตัวนะพี่เดย์ครึ่งหลังสบายเลยแม้ว่าครึ่งแรกจะเซตเกมพลาดไป 2-3 ครั้งแต่ว่าครึ่งหลังแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยมีเซตเกมบ้าง2ครั้งแล้วก็รับบอลเบาๆไป1ครั้ง ครึ่งหลังถ้าผมจำไม่ผิดแมนยูไม่เสียเตะมุมเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเตะเสียเลยมากกว่าครั้งเดียวครับไม่เสียเตะมุมเลยเพราะฉะนั้นลิซาโดมาร์ติเนสกับวาราน เกมรับก็คือดักบอลแรกให้ได้แล้วเซตเกมขึ้นไปขึงต่อเนื่องเก็บบอล2มาครองแล้วก็บุกต่อไปจังหวะที่ เบติสแทงเสียขึ้นมาวารานเนี่ยวันนี้ต้องชื่นชมนะบางคนอาจจะไม่ได้มองจุดที่วารานเล่นผมว่าวาราน มีประโยชน์มากกับการ คุมพื้นที่ในหลังแย่งบอลกลับมาครองเซตเกมไม่พลาดเลยแล้วก็เข้าขาดูใจกับลิซานโดก็ดีมากๆครับ บางจังหวะนี่เหมือนมีช็อตหนึ่งถ้าจำได้ต้นครึ่งหลังที่แบบ เซตเกมอ่ะแล้วโดนบีบ3คนอ่ะแล้วลิซานโดแม่งสเต็ปตุ๊บตุ๊บ 1 2แล้วแกะออกด้านซ้ายมานั่นคือไหวพริบปฏิภาณคุณลองลึกช็อตนั้นเป็นแม็กควายเหนื่อยนะผมไม่ได้ดูถูกแม็กควายแต่ว่า นี่คือ skill ลิซานโดเขามีทักษะในการเล่นที่ดีมากๆเว้ย นะครับในการเล่นบอลบนพื้นในการเข้าปะทะเข้าสกัดส่วนตรงกลางนะครับ ตรงกลางเนี่ย กด18ให้พี่คาเซครับ เดอะแบกของจริง วันนี้เนี่ยวิ่งเป็นม้าเลยฟิตเต็มที่ไม่เหมือนเกมลิเวอร์พูลแล้วเพราะว่าผมว่าพี่คาเซเจ็บตั้งแต่ต้นเกมแล้วเขาฝืนเล่นเกมลิเวอร์พูลอ่ะคือใครบอกว่าพี่คาเซเล่นแปลกๆกับผมว่าวันนี้เขาฟิตเต็มที่แล้วเขาหายมาแล้วเขาดีดเป็นม้าเลยครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงฉกบอลจิ้มบอลตรงกลางไอตัวพักบอลของเบติสไม่ได้หายใจอ่ะพี่คาเซแม่งถึงตัวตลอดครับ แล้วก็มีจังหวะยิงไกลไปบ้างมีจังหวะเปิดบอลสั้นบอลยาว คือบอลจากพี่คาเซเนี่ย ได้ลุ้นกับทุกช็อตอ่ะถ้าเทียบกับเฟสนะ ต้องรับว่าวันนี้เฟสแม่งแบบผมผิดหวังจริงๆอ่ะคือผมนึกว่าครึ่งหลังจะดีขึ้นนะเฟสก็จ่ายบอลเสียจ่ายสั้นบ้างแปะไม่ตรงบ้าง จ่ายบอลเกินยิงเบาๆข้อดีของเฟสอย่างเดียวคือวิ่งบดบี้วิ่งเป็นม้าวิ่งดีดแต่ว่าที่เหลือผมว่าทุกคนน่าจะเห็นกันให้กำลังใจเฟสต่อนะครับก็วันนี้ไม่ดีเฟสไม่ดีจริงๆยอมรับว่าตอนมันก็มีจุดที่ต้องตำหนินะ ส่วนบรูโน่ นะครับกดแปดมาให้เฮียหนวดหน่อย ผมว่าวันนี้เฮียหนวดเนี่ยมีหัวร้อนเป็นสวัสดิ์หนึ่งที่ไปวางใส่บราโวที่เหลือดีหมดบรูโน่เชื่อมต่ำลงมาเล่นเกมรับนะครับเซตบอลแล้วหลายๆช็อตเริ่มจากบรูโน่นะจังหวะแทง ลูกอันโตนี่ยิง 2-1 ก็มาจากพี่คาเซไปที่บรูโน่แล้วอันโตนี่เอี้ยวตัวปั่นโค้งเข้าไป เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยบรูโน่เนี่ยดูมีส่วนร่วมกับเกมเยอะดูมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็ ตอนการแกะ pressing การเชื่อมการลงไปเพิ่มแดนกลางผู้เล่นแดนกลางช่วยกับพี่คาเซช่วยกับเฟสมันทำให้มีตัวออกบอลที่มากขึ้นพูดถึงพี่เว้าหน่อยละกันพี่เว้าบทบี้ข้างบนแม้ว่าจะช้าแต่ว่าเขาไปจิ้มมาแย่งมากดดันกองหลังแบบเหมือนเป็นสไตล์แบบกองหน้าที่ไปทำให้กองหลังเซตบอลยากถึงตัวเกือบตลอด แล้วก็ได้ประตูที่ต้องการไป ลูก 4-1 เนี่ยนะ ผมให้ชมฟาคุนโดเยอะเลยเว้ย ผมรู้สึกว่าฟาคุนโดลงมามันดูมีความเป็นทีมเวิร์กมากกว่าอันโตนี่อ่ะใครคิดเหมือนกันกด 28 แม้ว่าอันโตนี่ยิงได้นะต้องแอนโทนี่ยิงได้ก็จริงครับแต่ว่า ฟาคุนโด ดูมีความเป็น เล่นเป็นทีมมากกว่าอันโตนี่มากหน่อย อันโตนี่จ่ายเพื่อนก็จริงแต่ว่าจังหวะที่ขาดเนี่ยเขามักจะยิงเองตลอดครับยิงไอ้ลูกที่แบบ ยกข้ามคานไปอ่ะโอ้เพื่อนแม่งรออยู่3คนนะครับ เพื่อนรออยู่3คนนะแล้วถ้าเกิดลูกนั้นเป็นลูกทีเด็ดที่ขาดที่ต้องแบบทำให้เกมมันปิดได้ แล้วสุดท้ายเราโดนตีเสมอหรือไม่ได้ผลการแข่งขันที่ดีผมว่า แฟนบอลจะบ่นกว่านี้เยอะ ซึ่งถ้าอันโตนี่แก้ไขเรื่องนี้ได้ผมว่าเทนฮากก็ใช้ตัวจริงต่อไปตามแผนเขาลูกเก่งเลี้ยงตัดเข้าในยิงแต่ลืมว่ามันทำอย่างนั้นไม่ได้ทุกเกมหรอกเว้ยที่แบบลากตัดเข้ามาแล้วยิงเข้าอย่างเงี้ยเพราะกองหลังมันรู้วิธีการปิด วิธีการเลี้ยงตัดอย่างเงี้ยคุณก็จะโดนเขาทำอะไรไม่ได้ก็ต้องคุณต้องจ่ายเพื่อน แต่ก็ต้องชื่นชมว่าอันโตนี่ดีขึ้นในครึ่งหลังกว่าครึ่งแรกเพราะมีวิสาก้าด้วย นะก็ให้กำลังใจกันต่อในความเป็นทีมเวิร์กเนี่ยผมว่าฟาคุนโด ลงมามีลูกอย่างลูกตีวงออกไปครับเลี้ยงตีวงให้สกอตต์แมคโทมิเนยิงติดบล็อกเซฟแล้วพี่เอาซ้ำลูกนั้นแอนโทนี่ไม่มีแน่นอน ไม่มีแน่นอนแอนโทนี่จะเลี้ยงตัดเข้าในไปแล้วเคาะคืนมาแบ็คหรือว่าพี่คาเซหรือบูโน่แอนโทนี่ไม่มีทางเลี้ยงอ้อมไปอย่างนั้น เพราะว่าเขาถนัดเท้าซ้ายแต่ฟาคุนโดมันได้เลี้ยงด้วยเป็นสไตล์ปีกธรรมชาติเลี้ยงอ้อมไปทางขวาแล้วหักเข้ามา น่าเสียดายที่ลูกที่บูโน่แทงแล้วยิงแล้วติดบล็อกลูกนั้นก็ที่ติด เซฟน่าเสียดายว่าฟาคุนโดไม่ได้ประตูนะให้โอกาสน้องบ้างบางช่วงดีกว่าฟาคุนโดผมว่าน่าจะมีอนาคตที่ดีนะค่อยๆให้เวลานิดทีนิดทีนิด จอห์นซานโช ผมมองว่า ก็เล่นทั้งสองฝั่งขวาหรือซ้ายก็ได้แต่ว่าวันนี้เลือกเล่นซ้ายเพราะว่าเขาเลือกที่จะปล่อยเปลี่ยนเอาฟาคุนโดมาเล่นขวา เพราะฉะนั้นจะดอนให้กำลังใจกันต่อครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวสักพักอาจจะมีเบียดตัวจริงได้บ้างยังไงก็เทนฮากเขาได้เขาคงใช้ตัวนี้แรชฟอร์ดไปก่อนแล้วเราก็มีฟาคุนโดกับซันโชเป็นตัวหมุนเปลี่ยนเกมอย่าลืมใส่เสื้อ ปีศาจแดง เดินตึงๆครับวันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์ อย่าไปหงอว่าเกมที่แล้วกูโดนมา 7-0 ใส่ไปเลยครับ นะ เดินไปบอกว่าเอ้ยผมแพ้7-0แล้วไงผมชนะ 4-1 เบติสด้วย พรุ่งนี้อยากให้ทุกคนใส่เสื้อแมนยูไนเต็ดออกกันมาเหมือนเดิมอย่าไปหงอครับ ผมเห็นวันก่อน ตอนที่เราแพ้7-0แหมเสื้อลิเวอร์พูลออกมาจากตู้กันเต็มเลยพรุ่งนี้ใส่เสื้อยูไนเต็ดเดินตึงๆนะครับให้ทั่วพื้นที่ใครไปทำงานรถไฟฟ้าใครเดินทางไปไหนทำงานใส่เสื้อไปไม่ได้ใส่เสื้อแมนยูไนเต็ดไปรุ่นไหนก็ได้สีไหนก็ได้ครับ เพราะว่า ปีศาจแดงถ้าไม่มีผิดพลาดเข้ารอบ8ทีม อีก3ด่านเท่านั้น ใน ยูโรป้า นะครับ นัดต่อไปถ้าเก็บได้ก็เข้ารอบ8รอบ8เล่น2นัดรอบรองเล่น2นัดนัดชิงเล่น1นัด นะครับแล้ว เรามีเส้นทางอีกยาวไกล แพ้นัดหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นจุดไฟให้เราทุกคนถ้าชีวิตมันราบเรียบเกินไปชีวิตมันดูง่ายเกินไปชีวิตมันดูชนะตลอดเกินไปมันก็ไม่สนุกสิครับเราเลือดปีศาจแดงครับเชียร์แมนยูไนเต็ดด้วยหัวใจมุ่งมั่นใครมาด่าทีมเรามาว่าทีมเราเราต้องปกป้อง เราต้องอยู่เคียงข้างกันไว้สำหรับพลพรรคปีศาจแดงครับวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจนะครับเราคือครอบครัวเดียวกันสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ